วันนี้พี่บูกับน้องเบมาแคมปิ้งกันที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรีครับ ว้าว ขนอะไรมาเต็มเลย อ้าวยกอันไหนไหว ตรงไหน ตรงไหน กลางตรงไหนคะ ไป ไหนอะเบคพี่วูช่วยน้องไอ้ลูก
เช้านี้เป็นของเรา ใช่ไหม
ต่อไม้แบบป้าป่าเป็นไหม ต่อ
เป็นของเรา
ได้ไหมคะ คุณ ได้ไหมคะ คุณบู โอ้โห ได้ไหมคะ <laughs> เฮ้ย <laughs> ได้ไหมครับน้องแบ
มาต่อกันน้องเมย์อันนี้ต่อกัน
โอ้โห
ไปอีกทีเพราะว่า
เอ้า
ไปอีกทีไปอีกที
ทำอะไรอะ ทำอะไร
ยกแล้ว
ทำอะไรน้องเบ
มาน้องเมย์พูดจะยกข้างหลังด้วย
โอ
พูดจะยกห้ลังแม่ครับป๊าป๊า
ทำอะไร ไหนคะแบบ อ๋อกลางแล้วจะเป็นอย่างนี้เหรอลูก
นั่นแหละอะไร
เหรอครับน้องเบคอน เหรอครับ
รู้ได้ไงว่าของเรา
เพราะของผมมีอยู่คนเดียวที่มันจะไม่มีที่ดึง
อะไร ช่วยอะไรคะ อ่ะน้องบูมาทางนี้ลูก น้องบูน้องเบมาทางนี้ลูก
ย่า
อ่ะแม่ช่วยยก
ช่วยยกอีกขาหนึ่งตรงนู้น
พี่บูไปฝั่งนู้นลูก
อยากยกตรงคุณแม่
เอา
อยากยกกับคุณแม่
มา น้องแม่ยกเก้าอี้มาหน้าบ้านเร็ว เสร็จยังคะ เสร็จยังคะ โอ้โห เสร็จยังคะคุณ
แม่ต้องหาลูกก่อน
ฮะ
ก่อนนั่งเลยนั่งก่อนลูกก่อนลูกพี่จะเอาไปไว้ตรงอื่น
เอา เอาแผ่นไปปูหน้าบ้านสี่แผ่นถนนนะลูก
ลูกก่อนไม่น้องเบเมื่อกี้ป้าป๋าให้ดูนะตอนตอนพี่พูดไปหาป้าป๋า
โต๊ะไปด้วยพี่เว
ไหน
ช่วยกันนะช่วยกัน
เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงแดด เบนั่งได้นะ
กันรักกันรักกันขึ้นมา
เออ
เอาไปเอาถนนมาปูหน้าบ้านแล้ว ปูตรงไหนลูก
กระเป๋ากระเป๋าแบบ
มาลากมา เข้าบ้าน ลากมา
ไม่อยากอ่ะ
คุณแม่ให้พี่บูลากมา พี่บูลากมาแล้ว ไหวไหมพี่บู กระเป๋าหนีบมือแล้ว อันนี้ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ อ่ะ ลากมาค่ะ
ค่ะ
ลากมาค่ะ นู่น เต็นท์อยู่ไหนล่ะ ไปลากไปที่เต็นท์พี่บู
อยากอยากอยากนั่งบนกระเป๋า
ฮะ ทำไมสมบัติเยอะจังอะลูก
นั่งด้วย เหนื่อยเอ้ยครับครับ
โอ้โห นั่งสบายเลย หมู
จะนอนบนกระเป๋า
พร้อมทานเบรคฟาสต์หรือยังคะ
จะนอนบนกระเป๋า
พร้อมทานเบรคฟาสต์หรือยังคะ
จะนอนบนกระเป๋า
เอา ไม่หิวเหรอ ทำอะไรอ่ะ
จะนอนบนกระเป๋า
ตอกสมอบกครับ
เอาป้าป่าหลุดแล้ว ทำยังไงอ่ะ ระวังมือน้อง ระวังมือน้องนะลูก เอา
เอาไม่บอกว่าตรงนี้
ตรงไหน เอา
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 ป้าป๋าครับ เอ๊ะ
อ้าวทำไมมันหลุดล่ะ ไหนดูสิ
ลงจริงเหรอครับ
ไหนดูสิ
ว่าไม่ได้ติดเลย เย้
เอาใหม่เอาใหม่ตอกใหม่ครับ
ตอกเป็นไหมลูก ตอกอะไร
ตอกตะปู
มาฝานี่ตอก
สมอบก
ผู้จะตอก
สอนสอนก่อน
โอเคค่ะ
ถอยพี่เบ้ถอยก่อน
วางมือลูก
ไม่ได้ไป
ไป Bacon ตาม
ตอนน้องแม่บ้างตอนน้องแม่ ตอนน้องแม่นะ
ป้าป๋าเคลียร์หน่อยเร็ว
ตอนหนึ่งรอบ
อ่ะทีละอันครับอ่ะตาน้องเบครับมา
ไม่
เดี๋ยวคนละสองตัวเอาถือไว้ ถือไว้ตัวหนึ่งคนละตัว อ่านี่น้องเบตอกแบบนี้นะ
และอันนี้ล่ะครับ
อ่าแม่ดูน้องคุณแม่ดูน้องไหนน้องน้องทำหนู
มาบ้างจะตอบ
เดี๋ยวป้าป๋าสอนก่อนครับ เดี๋ยวมันหลุดเห็นไหม นี่แผ่นได้เลย
อ้าวแล้วไม่เอาสีแดงๆคลองเข้าไปเหรอคะ
ของป้าป๋าลอง ลองตอก
พี่บูได้สองอัน
อ่าน้องเบลองตอกสิลูก
ลองตอกครับ
ได้ค่ะ
พูดสอนมาเหรอ
ใช่ จ้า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 
มาให้ป๋าตอกก่อน พี่บูดึงมาแล้ว
เอาวิ่งหนีคุณแม่ทำไมล่ะ โอ้ย วิ่งหนี
เอา
วิ่งหนีคุณแม่ทำไม
ไอ้เธอเต็มขอนะครับป้าป๋าพูดจะถูกให้ป้าป๋าเอง
ทุบเต็นท์ไม่ได้ เอามือออกเอามือออกอ่า ค่อยๆ
โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เร็ว
เขาเรียกว่าอะไรบอกคุณแม่ก่อน เนล ใช่เหรอ
จับ
สมอบกไม่ใช่เหรอลูก
อันมาจากไหนล่ะผู้ถอดจากอันนี้หมดเลยมันมีสองอัน
ป้าป่าลูกตอกเสร็จแล้วก็ถอดตอกเสร็จแล้วก็ถอดแล้ว จะเสร็จไหมเนี่ย จะเสร็จไหมลูก ครับเด็กๆหิวยังครับ
ผู้จะหยิบเองค่ะ
หิวยัง
นี่แหละค่ะคือใจบางบาง
ทำอะไรกันน่ะ
บาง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 
เอาอะไรนะจะเอาขนมปังอะไรนะ
บางบาง
เป็นยังไงอะครับขนมปังบางๆ
อันนี้คือขนมปังบางๆเป็นอย่างนั้นเหรอครับอ่ะขนมปังบางๆ
เฮ้
ให้ป้าป่าช่วยไหมใส่นมมาลูกเดี๋ยวมันจะหก
เอาวางครับแล้วหยิบใส่นมใส่เองเลย
แต่ชามเล็กเกิน
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนชามใหม่ดีกว่า
มีเรามีชามมาแค่นี้ครับ นี่เอาปากก็ทำอย่างนี้
โอ้พวกก็ทำแบบ
แล้วไปวางบนโต๊ะทำไม อ่าอ่าบีบให้ป้าป๋าด้วย
ผู้จะบีบเองนะคะ
ใส่นม
โอ้ยพอแล้ว พอแล้วพอ
วนๆแบบนี้วนๆแบบนี้วนๆก่อนวนๆนะ
ขอผู้บีบ ผู้จะบีบเอง เลย
<laughs> วนๆเลยนะ
มันน้อย
ไม่ต้องบีบลูกแค่เทมันก็ออกแล้วลูก แค่อย่างเงี้ย
นิดเดียว
ปล่อยปล่อย
ผ
เอาป้าป่าช่วยหน่อย
ู้จะทำเอง เหมือนแคทชา
โอเคพอครับ
เหมือนเคชชับ
ตาน้องเบ
พอครับ
น้องเบ โอ้ปวดมืออ่ะ ชอบกินหนออ่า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 
โอ้โห น้องเบย์ตั้งใจมาก ป้าป่าช่วย
ตั้งครับตั้ง
มันไม่น่าจะออก
วางก่อนสิครับ จะได้ง่าย ตั้งแบบนี้
ป้าป่าคะ ต้องการช้อนปาดปาดครับ ขอช้อน ช้อนปาดปาด
ไม่ใช่ช้อนนี่ค่ะลูก น้องบู ป้าป่าเลยเทปหมดแล้วน้องเบย์อ่ะ
โอเคมาพอแล้วครับนมพอแล้วครับ
อ่ะปัดปาดด้วยลูก เลอะแล้วค่ะ อืมทำกันใหญ่เลย
วางไว้วางนี้
ขออีกแผ่น
พอแล้วค่ะ
อ๋อทีละแผ่นดีกว่า
แต่
ทีละแผ่นแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับยังไง
โอเค
กินกับนมด้วยนะ
นมอยู่ไหนคะ
ผู้จะเอาตีน
โอนตีนครับ
โอวัลตินต้องรอน้ำร้อนก่อนลูกน้ำร้อนยังมาไม่ถึง
เอามีไมโลไม่ใช่เหรอครับ ไมโลอะครับ ส่งให้นะ
ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเหมือนพูดได้เลย
เว้ย ไม่เป็นไรลูก อ่ะพับพับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ทำจะทำมัน
ทำไมอ่ะ ทำไมอะคะ
ทาใหม่ก็ได้ครับ
พูดดีๆค่ะ พูดใหม่
ถ้าใครกินหมดของคนนั้นฟันเหลือง
พูดใหม่ครับ พูดใหม่ครับเบคอน
ตามมา
โอเค
เก่งมากครับ
ต้องพูดว่าพอใช่ไหมครับ
อืมถ้าพูดไม่เพราะเราต้องพูดใหม่
นี่ของป้าป๋าไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าถ้าพูดไม่เพราะเราต้อง
นี่ของป้าป๋า
ถ้าพูดไม่เพราะเราต้องพูดใหม่ใช่ไหมครับ
ชนกับพี่บูครับ
เก่งมากครับ อ่าเดี๋ยวป้าป๋า
ของน้องเบ
ของน้องเบย์ชวนของน้องเบย์ก่อนเดี๋ยวป๋าไปเอาก่อน
ปิ้ง อ่ะขนมปังลูก
กิน
กินเลย
อืมจับคอเหมือนให้ป้าป๋า
อร่อยไหมอ่ะ
หัวครับ
เหรอครับ ดื่มนมด้วยนะครับลูก งับ เบรกฟาสต์
พี่หนู สักแผ่น
ดีไหมเอาปลาต้องโกกินกับนม
นี่ไงนม
เอานมมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาวางไว้เลยเดี๋ยวป้าโกมา
เดี๋ยวมีป้ามาด้วยนะป้ามากิเอา ปลาต้องโกมาให้
นี่ก็สบายแค่ปูเสร็จ นี่ยังไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช้ที่นอนจี้
อ๋อ อุปกรณ์เยอะ
ไอ้รอบที่สองปีที่แล้ว
อ๋อ
อืม
ทำไมที่นอนไม่ดีเหรอเนี่ย
อืมที่ไม่ชอบ
ทำไม
เวลากิ้งมันจะ
อ๋อ แต่โบ๊ท
จริงอันเนี้ย
แต่โบ๊ท
ตั้งใจซื้อนะ
โบ๊ทชอบนะ
หาทำอะไรลูก ไม่สนใจเลยเหรอคะ
หิว หิว
หมดแล้วอ่ะ ว้าว มาแล้ว เบาะลมเด้งดึง
เดี๋ยวเอาไปอีกเบาะนึงแล้วกันนะ
เอามา เด้งดึง เด้งดึง
เบาะนะ
เอาไหมลูก เอาอีกเบาะไหม
พี่บูพามาดูเต็นท์ไหม ฮะน้องเหรอครับ
อยู่ตรงใต้
หรอ
เอ๊ะหนา หืม
ใช่มีน้ำด้วย
มีเต็มเถอะจ๋า ว่าว่าว่าดูตรงนี้ด้วยค่ะ
ได้ครับ
มาดูนะ มา ลงตรงนั้นกันเถอะค่ะ อันนี้สูงแล้วนะคะ เวมาดูใกล้ๆเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แจกน้องเบแจกน้องเบนะ น้องเบผู้กำลังแจกน้องเบ แจกน้องเบคนละอัน แจกน้องเบกับพี่
พี่บูครับพาไปดูเต็นท์พี่บูหน่อยสิครับ พี่บูกางเสร็จแล้วพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
อ้าว ตกลง เย้ย อยากนอนด้วยนะ น้องเบอ่ะเอาไป
พี่เบพี่บู
ขอบคุณผู้ท่านที่เข้ามารับชมคลิป Bluesky and Bacon นะครับ